สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูมนทุกคน กลับมาอีกแล้วกับคาบเรียนภาษาไทยของครูมน วันนี้เราจะเรียนเรื่องอักษรนำ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ อักษรนำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังออกเสียงตามสระที่ประสม อักษรนำแบ่งออกเป็นคำที่มีอักษรสูงนำ คำที่มีอักษรกลางนำ คำที่มีหอหีบนำ และคำที่มีออ่างนำ เรามาเริ่มดูแบบแรก คำที่มีอักษรสูงนำ พยัญชนะตัวแรกจะเป็นอักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ และหอหีบ หรือที่เด็กๆท่องกันว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน พยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬา หรือที่เด็กๆท่องกันว่า งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก ตัวอย่างคำที่มีอักษรสูงนำ ขณะ ขนม ขนบ ขนาด เฉลียว ฉลาด ฉลอง เฉลิม เถลิง ถวาย ถนัด ถนน สรุป สนุก สนอง และสนาม ข้อสังเกตนะคะคือเวลาที่เราอ่านจะเหมือนมีเสียงหอหีบอยู่ด้วย เช่น ผลิต อ่านว่า ผลิต ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง สยาม อ่านว่า สยาม แบบต่อไปคือคำที่มีอักษรกลางนำ พยัญชนะตัวแรกจะเป็นอักษรกลาง ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปลอปลา และออ่าง หรือที่เด็กๆท่องว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง พยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬา ตัวอย่างคำที่มีอักษรกลางนำ กนก จมูก จรัส จรวด ตนุ ตวาด ตลก ตลาด ตลอด ตวัด ปลัด ปลอด อร่าม อร่อย อเนก องุ่น ข้อสังเกตคือ หากพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง พยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรกลาง หรืออักษรต่ำคู่ เวลาอ่านจะออกเสียงคำให้อ่านเรียงพยางค์ ไม่ต้องออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำ เช่น ผัดไทย อ่านว่า ผะไทย สบู่ อ่านว่า สบู่ เผชิญ อ่านว่า เผชิญ แบบต่อไปคือคำที่มีหอหีบนำ พยัญชนะตัวแรกจะเป็นหอหีบ พยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬา ตัวอย่างคำที่มีหอหีบนำ งอก หงาย แหงน หญิง ใหญ่ หญ้า หนาม หนู หนัก หมอ หมอก หมาย หยิก หยุด หรือ หรูหรา และแบบสุดท้ายคือคำที่มีออ่างนำ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 คำได้แก่ อย่า อยู่ อย่าง แล้วก็อยากค่ะ เป็นไงคะนักเรียน พอจะเข้าใจในเนื้อหาเรื่องอักษรนำที่ครูมนได้สอนไปก่อนหน้านี้บ้างหรือยังคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราลองไปทำบททดสอบกันดูนะคะ ข้อใดคืออักษรนำระหว่าง ครอบครัว หย่า ตรากตรำ ตลก พริก แล้วก็ถนอม คำตอบคือ หย่า ตลก แล้วก็ถนอมนั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกบ้างไหมคะ ถ้าตอบถูกได้ทุกคำ แสดงว่านักเรียนตั้งใจฟังที่ครูมนสอนเก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาในคาบเรียนภาษาไทยกับครูมนแล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยที่ตั้งใจฟังจนจบ แล้วเจอกันในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ